สวัสดีครับผมครูฮอนนะครับนายปริยศยืนยาวครับจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิคุณครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับสอนในรายวิชาแชร์บอลครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ นวัตกรรมนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมที่ผมได้นำมาใช้นะครับเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าอยู่ที่สนามเด็กเล่นหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้นอกเวลาเรียนนะครับก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับในการที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ปัญหาที่ผมพบบ่อยๆนะครับหนึ่งเลยคือนะครับในเรื่องของการลาป่วย ลากิจลาไปต่างประเทศที่ผู้เรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถเรียนตามเพื่อนได้ทันนะครับพอมาที่โรงเรียนปุ๊บก็จะเห็นว่าเอ้ยเพื่อนไปทักษะ อื่นๆแล้วแต่เรายังทำทักษะแรกไม่ได้ครับสองเลยคือปัญหาเมื่อผู้เรียนมาโรงเรียนแล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นการปวดท้องประจำเดือนนะครับปวดกล้ามเนื้อปวดแขนปวดขาอะไรต่างๆทำให้ไม่สามารถปฏิบัติทักษะในคาบเรียนวิชาพละศึกษาได้และ3นะครับคือเมื่อผู้เรียนมาโรงเรียนแล้วนะครับได้มีการปฏิบัติทักษะแล้วแต่บางครั้งผู้เรียนก็อาจจะยังไม่เข้าใจทักษะที่ถูกต้องนะครับหรือด้วยความที่จำนวนผู้เรียนเยอะนะครับครูผู้สอนเนี่ยก็ อาจจะไม่สามารถสอนได้อย่างทั่วถึงหรือว่าอาจไม่สามารถดูได้อย่างทั่วถึงในครบทุกคนนะครับผู้เรียนก็อาจจะไม่ได้มีการปฏิบัติทักษะที่ถูกต้อง
โดยนวัตกรรมนะครับที่ผมได้นำมาใช้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Artivy นะครับซึ่งนวัตกรรมนี้นะครับจะเป็นนวัตกรรมที่ สามารถนะครับสร้าง คลิปวิดีโอนะครับโดยเราจะใช้เป็นรูปภาพนะครับและนำตัว แอป Artivy เนี่ยเข้าไปสแกนนะครับเมื่อสแกนแล้วนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับทำให้เราเนี่ยเห็นเนื้อหาการเรียนการสอนนะครับของครูผู้สอนได้นะครับโดยสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับหลักๆแล้วจะมีด้วยกัน3อย่างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับคุณครูก็ต้องเตรียมคลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพที่ เนื้อหานะครับตรงกับคลิปวิดีโอแล้วก็พอมีคลิปวิดีโอนะครับคุณครูก็ ไปดาวน์โหลดนะครับตัวแอป Artivy นะครับทีนี้แอป Artivy เนี่ยครับก็จะสามารถใช้งานนะครับได้ทั้งในคอมพิวเตอร์นะครับก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับว่า Artivy แล้วก็กดเข้าไปนะครับแต่ถ้าใครที่จะทำในคอมนะครับหรือว่าในโน้ตบุ๊กในมือถือต่างๆเนี่ยอาจจะต้องโหลดนะครับในตัวของ App Store แล้วก็ Play Store นะครับก็สามารถพิมพ์ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับจากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดเข้าไปทำพอทำเสร็จแล้วเราก็ถึงจะได้เป็นตัวผลงานของเรานะครับหรือว่าตัว นวัตกรรมเน้นขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการใส่รูปภาพและวิดีโอนะครับเราก็ หารูปภาพนะครับที่เราจะเลือกเป็นรูปภาพปกคลิปนะครับขึ้นมาแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่มีเนื้อหาเนี่ยตรงกับ รูปภาพของเรานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็จะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน Artivy นะครับที่จะ สร้างคลิปวิดีโอของเรานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเข้าเว็บไซต์นะครับเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมนะครับเราก็เปิดไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับพิมพ์ว่า Artivy นะครับแล้วก็เข้าไปที่ การเข้าสู่ระบบนะครับทีนี้วิธีการเข้าสู่ระบบของแอปเนี่ยจะสามารถเลือกได้ในหลายๆวิธีนะครับก็จะมี การล็อกอิน Facebook นะครับแล้วก็เป็น Google นะครับตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Google เข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะมี ขึ้นมานะครับโดยที่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นการ create new artwork นะครับก็จะเป็นการสร้างงานของเราแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของให้ใส่รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับอยู่2ฝั่ง นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ หาคลิปวิดีโอนะครับก็เลยมาดูที่ มุมด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม pause นะครับก็คือการกดหยุดนะครับ สองปุ่มนะครับอย่างแรกเราไปที่รูปภาพก่อนเลยนะครับกดคลิกเข้าไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะนำมาเป็นรูปภาพหน้าปกนะครับของคลิปวิดีโอของเรา นะครับเมื่อได้รูปภาพแล้วมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ไปที่ทางด้านขวามือนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับก็เข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เรา เซฟไว้นะครับเน้นให้มีเนื้อหาเนี่ยตรงกับรูปภาพนะครับพอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็น รูปภาพกับวิดีโอแบบนี้เลยนะครับซ้อนกันอยู่ นะครับเราก็ลองกด pause หรือว่ากด stop ดูก่อนได้นะครับ กดเล่นกด stop อะไรเงี้ยนะครับลองกดดูก่อนได้ลองใช้งานเบื้องต้นนะครับ แค่นี้ นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมามาดูที่มุมด้านขวานะครับจะมี การเซฟนะครับปุ่มเซฟเพราะนั้นเราต้องตั้งชื่อก่อนนะครับหากเราไม่ตั้งชื่อเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเซฟวิดีโอได้นะครับก็ต้อง ตั้งชื่อนะครับจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้ผมจะตั้งเป็นว่าครูฮอนนะครับแล้วก็1ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งเป็นชื่ออะไรที่เราสามารถจำได้ง่ายนะครับหรือว่า อาจจะเป็นชื่อที่ตรงกับเนื้อหาก็ได้นะครับพอกดเซฟไปแล้วนะครับตอนนี้ระบบก็กำลังทำการ ที่จะสร้างคลิปวิดีโอให้กับเราอยู่นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อที่จะรอ ระบบเนี่ย setting ก่อนนะครับ ก็ต้องรอนะระหว่างที่รอนะครับก็ อันนี้จะเป็น แหล่งการเรียนรู้นะครับที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับก็เป็นทักษะการรับส่งลูกในกีฬาแชร์บอลนะครับเราก็จะ สามารถนำรูปภาพต่างๆเนี่ยเข้ามาใส่ตรงนี้ได้นะครับเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะผู้เรียนก็จะสามารถ นำ มือถือของเขานะครับดู เข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเราก็ไปกดดาวน์โหลดนะครับในแอปพลิเคชัน Artivy ของเรานะครับเมื่อกดดาวน์โหลดรูปภาพไปแล้วนะครับก็จะได้เป็นไฟล์รูปภาพมานะครับเราก็อัปโหลดให้ตรงกับ เนื้อหานะครับที่เราต้องการจะอัปโหลดเนาะ อันนี้ก็ กดอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่ออัปโหลดไปแล้วนะครับรูปภาพ ของเราก็จะมาอยู่ใน Google Site ตรงนี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการใช้งานนะครับบนแอปพลิเคชัน Artivy นะครับซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะ ต้องโหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า Artivy ขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมีตัวที่ใช้ในการสแกนนะครับเพื่อเปิดคลิปวิดีโอของเรานะครับก็เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้ได้เลยนะครับ
ส่งที่แม่นยำที่สุดนะครับและดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นจากการจับบอลก่อนเลยนะครับการจับบอลนะครับให้เราจับลักษณะเป็นรูปตัว W แบบนี้นะครับโดยให้มีนิ้วหัวแม่มือนะครับสองข้างเนี่ยจับบริเวณด้านหลังของลูกบอลนะครับและนิ้วทั้ง4นิ้วนะครับจับบริเวณด้านข้างของลูกบอลนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับถ้าสมมุติว่าเราจับด้านข้างของลูกบอลแบบนี้นะครับเวลาเพื่อนส่งมาแรงๆมันก็จะมีอันตรายได้นะครับลูกอาจจะกระชอกเด้งเข้าหน้าได้เพราะนั้นจับให้มีลักษณะโดยที่นิ้วหัวแม่มือนะครับจับบริเวณด้านหลังของลูกบอลนะครับต่อมาจะเป็นท่าทางในเรื่องของการส่งลูก2ระดับอกนะครับเริ่มต้นจาก ท่าเตรียมนะครับจังหวะที่1และจังหวะที่2นะครับเดี๋ยวครูจะสอนเป็นจังหวะปิดและจังหวะเปิดก่อนเลยนะครับโดยจังหวะปิดนะครับให้พวกเรา ทำเป็น2จังหวะนะครับโดยจะมีจังหวะที่1เป็นท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมให้พวกเรายืนถือลูกแบบนี้นะครับและย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับย่อเข่าลงเล็กน้อยเพื่อให้ balance นะครับอยู่ที่ขาทั้งสองข้างนะครับขาทั้งสองข้างให้ยืนห่างกัน1ช่วงไหล่นะครับ ยืนถือลูกนะครับกางศอกออกนะครับเราจะไม่หุบศอกแบบนี้นะครับโอเคต่อมาจังหวะที่1นะครับให้พวกเราถอยเท้าใดเท้าหนึ่งไปด้านหลังนะครับและดึงบอลเข้าหาตัวน้ำหนักตัวให้ทิ้งไปที่เท้าที่อยู่ด้านหลังนะครับแบบนี้เลย เนาะดูจากทางด้านข้างนะครับด้านข้างถอยเท้าใดเท้าหนึ่งมาด้านหลัง นะครับน้ำหนักตัวทิ้งมาที่ด้านหลัง ดึงบอลเพราะนั้นแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะสร้างมาเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถได้ไปฝึกฝนทักษะได้ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกคาบเรียนก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ตรงไหนก็ได้นะครับที่นักเรียนเนี่ยมีเวลาว่างก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับในการที่จะฝึกฝนนะครับได้ด้วยตนเองนะครับอุปกรณ์ก็สามารถหาอุปกรณ์ที่ หาได้ง่ายนะครับ ที่บ้านอย่างเช่นลูกแชร์บอลนะครับถ้านักเรียนไม่มีนะครับก็หาอาจจะใช้เป็นลูกวอลเลย์บอลก็ได้หรือว่าลูกฟุตบอลนะครับหรือถ้าไม่มีลูกเหล่านี้จริงๆนะครับก็อาจจะเป็นฝึกฝนโดยการใช้ตุ๊กตาที่มีลักษณะทรงกลมได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าไม่มีตุ๊กตาเลยจริงๆใช้เป็นกระดาษทิชชู่ม้วนก็ได้นะครับก็เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ